เช้าๆแบบนี้มาฟังข่าวหน่อยดีกว่า
363 ล้านบาทค่ะ
เฮ้ย
363 ล้านไม่ได้หมายถึงเขามาซื้อลิขสิทธิ์นะ
นี่มันเกม Free Fire นี่
แต่หมายถึง กรณีที่เมื่อเอาไปอยู่ในเกมระดับโลกเมื่อเอาไปอยู่ในเกมระดับโลกเมื่อเอาไปอยู่ในเกมระดับโลก
โอ้ยต้องฟังต้องฟังต้องฟัง
มูลค่าจากการ PR ซึ่งจะต่อยอดอีกมากมาย คิดเป็นมูลค่า363 ล้าน363 ล้าน
โอ
เป็นที่น่าตื่นเต้น้
Free Fire ช่วยพัฒนาประเทศ เฮ้ย Free Fire ช่วยพัฒนาประเทศเราต้องคำว่าประเทศแหละเพราะว่าโคราชมันก็คืออยู่ในประเทศไทยถ้าโคราชดีขึ้นประเทศไทยก็ดีขึ้นเพราะคนโคราชน่ารักเกี่ยวไหม โหนี่เรามาอยู่ในเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเราอยู่ในยุคที่ Free Fire ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเลยเหรอวะ เดี๋ยว <laughs> มาแปลกวันนี้มาแปลกอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันต่อแล้วกัน
เกี่ยวกับกรณีลายบนกางเกงแมวซึ่งหอการค้านครราชสีมาจ้างออกแบบเรียกว่าโคราชโมโนแกรมประจำจังหวัดจำได้ใช่ไหม
โอ้
ค่ะ
และนำมาซึ่งกางเกงแมวสีส้มเพราะสีส้มสีแสดเป็นสีประจำจังหวัดโคราชด้วย
โอ้สวยสวยนะ อุ้ยสวยสวย
ค่ะ
และปรากฏว่าคนออกแบบยกให้เป็นลิขสิทธิ์ของจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยกางเกงเนี่ยขายดิบขายดีพี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งพี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่ง
เออสวยสวย ว้าว ดีดีดี โอ้
ก็ปรากฏว่า
พี่สรยุทธ์มีด้วยเหรอ
ได้ทราบมีบริษัทเกมระดับโลก การีน่ามาเอาสิทธิ์กางเกงแมวไปเป็น skin บนเกม Free Fire ใช่ไหม
โอ้ย พี่แอมดูหัวข่าวเฮ้ย
ซึ่งกำลังโด่งดังในหมู่เด็กๆทั่วโลกอยู่ตอนนี้นะคะ
วู้
เกม Free Fire เนี่ยค่ะ
ช่องเรื่องเล่าเช้านี้โอ้โหผมฟังประจำรายการนี้ในเพจเขานี่อัปเดตข่าวสารตลอด24ชั่วโมง
ผมต้องรู้ทำไม
เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ดูดิโอ้ยยอดไลค์ 42,000 คอมเมนต์ 4,000 แชร์ 3,200 ขออ่านคอมเมนต์ก่อนว่าแต่ละคอมเมนต์เขาไปแนวโน้มไปทางไหนนะ มาอ่านกันมาอ่านกันชอบเล่นมากเลยครับ PUBG Mobile นี่มัน นี่เขาพูดถึงเกม Free Fire กันอยู่เองมา PUBG อะไรเนี่ยขอดูคอมเมนต์สิต้องมีคนด่าเขาแน่นอนเกมบอทพอๆกันครับ คนเล่นเขาสู้กัน อะไรวะเนี่ยลงไม่ถึงนาทีโดนยิงตายจนท้อเอากลายเป็นดราม่าเฉยเลย <laughs> ไออ่านแล้วมันว่ะเกมที่ยิงในสไปเดอร์แมนอ่ะหรอครับ เกมดิมน้ำมันอ่ะหรอ PUBG เฮ้ยวิ่งดราม่าอุ้ยเอาว่ะคนดูมันอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันเลิกเล่น Free Fire มาเล่น PUBG สมจริงกว่าเยอะไม่มีไอวอล ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้มีแล้วนี่ <laughs> เอาจริงๆนะทุกคนนะใครดูถึงตอนนี้นะอันนี้คือผมไม่รู้ว่าจะมีดราม่าด้วยซ้ำนะผมคิดว่าผมจะมา react เฉยๆเนาะแต่ว่ามีดราม่าเฉยแต่ว่าผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนผมอ่ะเป็นผู้เล่น ทั้ง 2 เกมนะ ถ้าเทียบง่ายๆผมเป็นผู้เล่นทั้ง 2 เกม แต่ว่าถ้าในมุมมองของเกม Free Fire คือผมเป็น creator ผมเป็นยูทูบเบอร์ของฝั่งนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าผมในแนวคนเล่นนะผมมาเล่น PUBG มาก่อน Free Fire นะ เกมแรกที่ผมเล่นคือ ROV เกม 2 Rule of Survivor เกม 3 PUBG Mobile นะครับ เกมที่ 4 คือ Free Fire เพราะฉะนั้นผมเล่นทั้ง 2 เกม แล้วก็ PUBG เนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนเลยกันดราม่าว่าผมไม่เล่นนะ ผมหรืออะไรเงี้ย ผมบอกก่อนเลยว่าผมกับพี่กี้เล่นนะครับ เล่นกันแบบจริงจังด้วย คือพี่ๆ PUBG เขาส่วนมากเขาจะชอบแขวะเนาะ คือชอบแขวะ เอาจริงๆมันก็ทั้ง 2 เกมแหละ แต่ว่าผมมากันทางฝั่ง PUBG เขาแขวะมาก็คือ ผมอยากบอกว่าผมเล่น ก็คือเล่นยัน rank ตันนะครับ ซึ่งขึ้นโคตรยากนะครับทุกคนเมื่อก่อนนี้ แล้วก็ส่วน Free Fire ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าผมก็เล่นเกมนี้ เพราะฉะนั้นขอบอกกันเลยว่าผมเป็นผู้เล่นทั้ง 2 เกมไม่มีดราม่าอะไรต่อผมเด้อครับเด้อ เอาตรงๆอ่ะผมก็จะแซะทั้ง 2 เกมอ่ะทั้ง Free Fire ทั้ง PUBG อ่ะนะครับทุกคนนะขอบอกก่อนไปเพราะฉะนั้นเอาเลยละกันเลิกเล่น Free Fire มาเล่น PUBG สมจริงกว่าเยอะนะครับไม่มี ice wall อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบเขาอยากจะเล่นเกมที่มันสมจริงนะครับนั่นเกมที่มันสมจริง เมนนี้นะครับเขาบอกว่าผมเลิกเล่นตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดนะครับตอนนี้ลูกได้9 ขวบแล้ว ผมเล่นเกม PUBG มันกว่าเยอะสมจริงกว่าด้วยโอเค อันนี้ก็เข้าใจได้นะก็คือแค่ย้ายเกมแหละก็คือย้ายจาก Free Fire ไปเล่น PUBG เนาะอันนี้แต่ว่าถ้าในมุมมองผมนะ อันนี้คือผมไม่ได้เข้าข้างเกมไหนทั้งสิ้น ไม่จำเป็นต้องเป็น Free Fire ด้วยซ้ำถ้าจะบอกว่า PUBG เนี่ยสมจริงกว่า Free Fire ซึ่งมันก็จริงครับ แล้วเกมที่สมจริงกับ PUBG มันก็มีครับ แล้วทำไมคุณถึงไม่ไปเล่นเกมที่มันสมจริงกับ PUBG ล่ะ คือถ้าสมมติว่าจะมองว่าในมุมมองของคนที่เห็นว่าเฮ้ย ผมไม่อยากเล่นเกมที่มันไม่สมจริง แต่ว่าเกมที่สมจริงกับ PUBG มันก็มีใช่ไหมครับ อย่างเช่นพวก Arena Breakout PUBG เนี่ยบางทีมันยังมีจุดที่ยังดูเป็นมันยอดมนุษย์อยู่นะ แบบบางทีขี่สลิงที่ขี่เหมือนเจ็ตสกีลอยข้างบนหรืออะไรต่างๆนานาเนาะ คือมันก็ไม่ได้สมจริงอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นทำไมถ้าสมมติว่าเลิกเล่น Free Fire เพราะไปเล่น PUBG เพราะว่าต้องการความสมจริงทำไมไม่เลือกที่จะเล่นเกมอื่นล่ะ จริงๆเกมที่สมจริงกว่า PUBG เนี่ยมันก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าไอ้เมนเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าต้องการบอกหรอกว่าตัวเองอะเลิกเล่น Free Fire เพราะว่า Free Fire ไม่สมจริงไปเล่น PUBG แต่ว่าอันนี้ผมมองว่าเขาแค่ต้องการจะแขวะเฉยๆว่า Free Fire มันเป็นภาพสวยไม่สวยมีดินน้ำมัน หรือเป็นอะไรมี ice wall นะครับประมาณนั้น ซึ่งคือจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะการันตีคุณภาพเกมจากความสวยของภาพไม่ได้เนาะเพราะว่าอย่างเช่น Minecraft Roblox เนี่ยมันก็เล่นกันทั่วโลกแถมยูทูบเบอร์ดังๆระดับโลกก็เล่นเกมพวกนั้นกันซึ่งภาพก็ไม่ได้สวย เพราะฉะนั้นอันนี้ผมมองว่าเมนนี้มันก็แค่แขวะนั่นแหละนะครับทุกคนอันนั้นแหละมันก็แค่แขวะนั่นแหละมันก็แค่แขวะนั่นแหละไอ้วันนี้ชอบครั้งอดีตกางเกงช้างดังมากตามมาด้วยกางเกงแมว
เด้งเด้งเด้ง
กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เกงแมวโคราชแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็น่าจะมาแขวะนั่นแหละนะครับ เกมดังแล้วก็คอมเมนต์อะไรเอ่ยจะเชิงแบบว่าอะ นี่เกมดังเหรออะไรประเภทนี้อันนี้ผมก็ยอมรับเลยเกม Free Fire สังคมไม่ดีเกมแย่เกมอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าถามว่ามันดังไหมมันก็คือดังมันก็ดังจริงๆนะยิ่งเป็นในไทยเนี่ยยิ่งดังนะต่างประเทศบางประเทศก็ดังนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็มองว่ามันก็ดังจริงๆนะคือแล้วจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น Free Fire นะถ้าสมมติกลับกันเป็น PUBG หรือเป็นเกมอื่นนะเป็น PUBG อย่างเงี้ยแล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่าเกมดังแล้วอะไรเอ่ยจริงๆ PUBG ก็ดังถ้าจำกัดคำว่าเกมมันดังเนี่ยก็คือมันก็ดังนั่นแหละแต่อยู่แค่ว่าเกมไหนดังกว่าหรือเกมไหนดังในพื้นที่ที่แตกต่างกันเกมนี้ดังในนอกเกมนี้ดังในไทยนะครับแต่ถ้าถามว่าเกมดังไหมก็คือดังจริงๆครับแล้วเมนนี้งงอะไรอะ <laughs> เกมดีครับยอมรับว่าสังคมเกมก็ดีครับเกมก็ลื่นขอบคุณครับที่ทำเกมดีๆมา Call of Duty <laughs> ต้องขอบอกก่อนนี้เรื่องกับ Call of Duty เนี่ยคือเมื่อก่อนจานทีมเป็นนักแข่ง Call of Duty ถูกไหมซึ่งตอนที่ Call of Duty Mobile เข้ามาใหม่ๆใช่ป่ะทุกคนตอนนั้นผมกับจานทีมมาตั้งใจเล่นกันแล้วไปแข่งและฝีมือผมกับไปทีมคือประมาณเดียวกันเลยนะกับกินกันไม่ลงอ่ะแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่จานทีมบอกว่าเอ้ยเนี่ยจะไปแข่งมีสังกัดจ้างเข้ามาเขาต้องการตัวผมก็ต้องการตัวจานทีมเนาะสุดท้ายผมบอกกับจานทีมว่าเอ้ย กูไปไม่ได้เว้ยเพราะว่ากูมีน้องๆ FC ที่ดู Free Fire กูอยู่ถ้ากูทิ้งตรงนี้ไปเท่ากับว่าถ้าผมเลือกไปแข่งเท่ากับผมก็ไม่ได้มาทำคลิป Free Fire แบบจริงจังใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเอ้ยตรงนี้มันกูมี FC ตรงนี้อยู่กูเลยไปไม่ได้แล้วก็ให้จานทีมไปคนเดียวจานทีมก็เลยเลือกทางที่จะไปแข่งครับแล้วสุดท้ายจานทีมก็ไปแข่งแล้วก็แข่งแล้วก็ดังโด่งดังมากใน Call of Duty Mobile นะคือผมบอกตรงๆเลยว่าในตอนนั้นนะในตอนนั้นน่ะจานทีมดังอันดับหนึ่งของ Call of Duty Mobile ครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว แต่ถ้าเป็นตอนนั้นจานทีมคือดังสุดนะครับอาจคนดูอาจจะไม่รู้จักเพราะมันเป็น gen แรกมากๆ gen ตั้งแต่เกมเปิดอะครับทุกคนใช่ครับจริงๆก็ดีจริงนะครับเกม Call of Duty ผมก็ว่าดีลื่นไหลนะครับแต่อันนี้น่าจะมาแบบปั่นอันนี้น่าจะมาปั่นแหละอันนี้อาจจะมาระดับโลกจริงๆแต่ภาพเกมดินน้ำมันดีๆนี่เองเอาจริงๆนะผมอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ล้อเกม Free Fire เหมือนกันว่าเป็นเกมดินน้ำมันเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าจะเทียบว่าระดับโลกหรือระดับอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเกมที่เป็นระดับโลกอย่างที่ผมพูดไปเกมที่เป็นระดับโลกไม่จำเป็นต้องเป็นเกมที่ภาพสวยนะมีเยอะแยะเกมที่ภาพสวยน้อยกว่า Free Fire แต่เป็นระดับโลกและดังกว่า Free Fire เนี่ยก็มีนะครับทุกคนและในปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าจะวัดคุณภาพเรื่องภาพเรื่องสังคมผมก็ยังอาจจะพอ get อยู่ว่าสังคมอาจจะไม่ค่อยดีมีแต่คนด่ากันใน Free Fire เนาะแต่ถ้าจะมาตัดสินระดับโลกด้วยกราฟิกในเกมหรือเรื่องภาพในเกมผมว่าอันนี้นะคือตัดสินใจไม่ถูกนะครับความคิดอันนี้คือไม่ถูกนะครับ FF นี่ระดับโลกเหรอครับก็ระดับโลกนะ <laughs> นะครับเพราะว่าก็ตอนแข่งโปรลีกก็มีหลายประเทศเข้าร่วมการแข่งขันเนาะถ้ามันจะใช้คำว่าระดับโลกมันก็ใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ระดับโลกมันก็คงไม่มีต่างประเทศมาแข่งเนาะแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ดังระดับโลกก็คงจะมีแค่คนที่อยู่ในประเทศมาแข่งเนาะก็คือดังแค่ในประเทศตัวเองนะครับประมาณนั้นเฮ้ยเป็นคลิปดราม่าได้ยังไงวะเนี่ยแต่ตรงนี้นะคอมเมนต์ประมาณ 80% ก็คือจะไปทางแซะนั่นแหละจะไปทางแซะเกม Free Fire เนาะก็จะส่วนมากก็จะเป็นเกม PUBG นั่นแหละที่มาแซะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับจะแซะเขาจะมีอะไรกันก็ปล่อยเขาไปเถอะนะครับทุกคนไอ้ คอมเมนต์อะไรวะเนี่ย เอาจริงเกม FF มันก๊อป PUBG เพราะส่วนตัวฉันเล่นเกมทั้งสองค่าย FF มีแต่เด็กด่ากันจริง ส่วน PUBG มีแต่ต่างชาติด่าปรแมป FF ต้นกล้วยน่ะดีสุดแล้ว ส่วนเสียงปืนก๊อป PUBG ชัดๆ และ FF มันเล่นง่ายขึ้น และ FF มันเล่นง่ายขึ้น มีตัวล็อกไม่ให้ปืนมันดีด ไม่ต้องไปตั้งค่าเหมือน PUBG ของจีน อะไรมันก็ทำได้หมด มันพัฒนาให้ทันสมัย แต่ไม่สมจริงเหมือน PUBG อันนี้คือผมอะพูดลำบากว่ะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันพูดลำบากจริงๆอะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเราอาจจะเปรียบเทียบกัน2เกมใช่ไหม PUBG กับ Free Fire อย่างนี้มันก็ไม่แฟร์ปะถ้าสมมติว่า PUBG มาก่อน Free Fire ใช่ไหม PUBG เนี่ยมันมาก่อน Free Fire PUBG ทำแนวโดดร่มทำอะไรมาก่อนใช่ไหมแล้ว Free Fire ก็มาเหมือนกันแนวโดดร่มลงไปเก็บปืนเหมือน PUBG เลย แต่ว่าถ้าเราเทียบกัน2เกมอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่า Free Fire ก๊อปใช่ไหมครับแต่ว่าเอากลับกันนะ จริงๆแล้วอ่ะมันมีเกมที่โดดร่มก่อน PUBG หรือเปล่าแล้วถ้ามันมีเกมที่โดดร่มก่อน PUBG เก็บปืนเหมือนกันโดดร่มลงมาเก็บของฟาร์มของ Battle Royale เหมือนกัน PUBG ก็ต้องไปก๊อปเกมนี้มาอีกทีสิใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะก๊อปกันเป็นท่อนๆท่อนๆไหมแบบนั้นไหมหรือให้คนดูตัดสินเลยกันว่าทุกคนคิดว่าเกม Free Fire มันก๊อป PUBG ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันผมเล่นทั้ง2อันนะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับคลิปนี้เนี่ยก็กลายเป็นคลิปอ่านคอมเมนต์ดราม่าเฉยตอนแรกตัวผมมาตั้งใจจะมา react อันนี้ใช่ปะแล้วก็เอากางเกงแมวไปเล่นในเกม สุดท้ายมาสะดุดที่คอมเมนต์ก็เลยอ่านเพลินๆเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นผมไม่ติดอะไรอยู่แล้วนะครับ จะ Free Fire จะ PUBG นะครับผมก็เล่นมันทั้ง2เกมนะครับ แค่ส่วนมากนะครับ คนมักจะเห็นผมเล่น Free Fire เท่านั้นเองอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วก็กางเกงช้างสวยมากๆเอ้ยแล้วก็กางเกงแมวก็สวยมากนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ Free Fire ไม่จ้างผมนะครับ ผมมารีวิวของผมเองแล้วผมก็เจอสถานการณ์จริงแบบ real ๆเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ